ว่า
ครับ
เพราะเบิ่งพี่น้อง FC ครับผมล่างมาเป็นทางการแล้วพี่น้องชมคือหลังจากหวยออกได้สองสามมือนี่ปู่40เท่ากับปล่อยแบบบ่ยั้งเตือนนะพี่น้องชมอ่าปล่อยตั้งแต่ต้นคลิปที่ซี่แหละตัวนี้แหละตัวที่ของของทางขังนะพี่น้องชมจะขังแค่ไหนมาดูกันนะครับผม
เจ็ดดับ บน ล่างเด่นสามมาครับอาจารย์
เก้า
โอ้เก้าอยู่คนก็มีส่วนเก้าดับ
เก้าดับหน่วยบนล่าง
ก็รับหน่วย รับหน่วยบนล่างบ่ครับผม
เก้าดับหน่วยบนล่าง งวดที่หนึ่งร้อยสี่
ครับผม
เจ็ดดับสิบบนสามดับสิบล่าง งวดที่หนึ่งร้อยสี่
ครับผม
เบิ่งเลขดับก่อนนะครับ FC บานค่อยเบิ่งตัวเด่นสามดับสิบล่าง
สามสิบล่าง
อันนี้คือหมวดก่อน
มาหน่วยได้บ่
หมวดก่อนห้องแปดดับสิบบนล่าง
ครับผม
หนึ่งดับหน่วยบน
บอกมัน
เก้าดับ
มันดัง
หน่วยล่าง
ครับผม
งวดที่หนึ่งร้อยสามมาในงวดนี้ก็เลย งวดที่หนึ่งร้อยสี่
ครับงวดนี้งวดที่หนึ่งร้อยสี่
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
งวดที่แล้วหนึ่งร้อยสามปูนะ
เก้าดับหน่วยบนล่าง
ครับผม
เจ็ดดับสิบบน
ครับ
สามดับสิบล่าง
อืม
มาได้ได้หลักหน่วย
ไม่ได้รักหน่วยกับบักร้อย
ฮะ
บ่ล่างบ่มีหนุร้อยดอก
บ่
ล่างไม่มีหลักลอยเลยล่าง
ล่างบ่มีหลักร้อย
ผมมีบักร้อยบ่
มีแค่สองตัวล่าง
โอ้แต่ว่าที่มีคือกับบักบนบ่แม่นบ่
แมนโอ้ยผู้หนึ่งค่าค่าใส่กระสุนอยู่ว่ะนี่กักกักอยู่
อ่ะก็ท่านผู้ชมสามหลักกา
อันนั้นคือคือเลข
หน่วย
คือ
ดับมันอันนี้
ครับ
มา
คือจับคู่แล้ว
ผมนี่ครับผม มาดูนะครับที่นี่
โอ้ย FC เอสเอสบ่ค่อยเอียงมาเนาะบัดนี้เนาะ
มาแล้ว จับคู่ครับ FC
จักเอียงบ่เอียงเขายังแงกเบิ่ง
เก้าสองเก้าห้าเก้าหก
มันเด่นที่หนึ่ง
ครับผม
อันนี้ล่าง
งวดก่อนมันเด่นที่แปดกับสี่
โอ้งวดก่อนเด่นแปดกับสี่งวดนี้เด่นที่หนึ่งตัวเดียวปู
งวดที่สามสิบสอง เด่นที่หนึ่งงวดที่
สองสาม
สามสิบสาม
ห้าสาม
ถ้าเด่นมาถ้าหนึ่งมามันจะมั่นหน่วย
ครับผม
จะมั่นหน่วย
หกสาม
ห้าหนึ่งมา มันไล่ตา เอาเลขดับ
เลขดับครับ
ให้เหลือแต่ตัวเน้นๆมัน โอ้ยตันผู้ส้มข้อเงียงแล้ว
อันนี้เลขเลขติดบ่ครับผม
ก็เยอะเลย
บ่เอาทางนี้นะ
เออแม่นอยู่ค่ะปู่
อืม ทางนี้
ปูที่วงกลมมือใดครับนี่
ก็
วงกลมมื้อนี้แหละ
เคลียร์พื้นที่กัน
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เดี๋ยวนี้ก่อน
อ่ะจับคู่กันที่น้องส้มปูจับคู่ล่างอย่างเดียว
อันเรื่องมันอิหยังค่ะศูนย์หนึ่งสองหนึ่งอะ
มันเด่นหนึ่ง มันเด่นหนึ่ง
เลขเลขหลักเลขหลัก
เลขหลักมัน
อ๋อ
อันนี้คือเต็มเต็มของมันสิมีอยู่สิบสี่คู่
สูตร
อ๋อค่ะ
สิบสี่คู่ ตรงตรงๆอะนะนี่ตรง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 ๆทุกคู่นี่ละไม่ต้องกลับนะนี่คือตัวเต็มมันเพราะว่าท่านได้คัดเน้น
ล่างอย่างเดียว
มันจะเดินต่อเป็นงวดที่สามสิบสามบอนะนี่
ครับ
นี่ตัวซ้ำนี่
เดินเดินอยู่เบิ่งละเดินเดินแท้
น่าจะเดิน
จับโคน
ถ้าเดินต่อมันจะเดินแบบนี้แหละมันจะเป็นแบบนี้
ครับ
ถ้าหนึ่งมามันจะมาหน่วย งวดมันออกหาสามมันก็เด่นสามนั่นเด่นสามตัวเดียว งวดที่ผ่านมามันเด่นแปดกับสี่เข้าไปจับคู่เข้าไปจับคู่เก้ากับศูนย์
ครับผม
มันเล่นหนี้ขึ้นบน <laughs> ตัวตัวเก้ากับศูนย์มันแล่นขึ้นบนนะมันทั้งบนทั้งล่างมันแล่นออกเล่า
ครับผม
เท่าไหร่
ออกเล่าเลยปู
แปดหนึ่งบนมันออกเล่า
ฮะ
ถ้าเรื่องเอาสิ
เอาเต็มสูตรแม่
เก้าสี่ล่างมันออกเล่า
บ่บ่เอาซ้ำนี้ละ
เอาตัวบรรทัดนั่นนี่
เก้าสี่ออกบนไทยนะ
ข้างบนข้างบนเต็มสูตร
ข้างบนเต็มสูตรแม่พอเอาทำไม
บ่บ่มัก
อืมมันมันเต็มสูตร
อืมบ่มักว่าซั่น
ถ้าหนึ่งมาจะมาสิล่ะ
ครับผมอ่ะที่เพิ่นแคปหน้าจอไว้ครับ
ถ้าหนึ่งบ่มาเด้ มันเด่นหนึ่งเด้งวดนี่ถ้าหนึ่งบ่มา มันจะมาจากสี่เลย
ครับผม
โอ้คันหนึ่งบ่มาสิมา
แม่น
เพราะว่ามันออกแล้วหนึ่งผมเลยบ่มัก
นั่นแล้ว
ครับ ถ้าเป็นไปได้มีคันหนึ่งมามันสิมีหาหนึ่งหกหนึ่ง
นั่นแหละ
มันได้หกหนึ่งหาหนึ่ง
ครับเดี๋ยวผมเขียนไปลองตัวลอง
หกหนึ่งหาหนึ่ง
ผมมัก
เต็มสูตรไหม
ทั้งทั้งสิบสี่คู่นี่
อืม
สิบสี่คู่ตัวตรงๆไม่ต้องกลับ ตรงตรงๆทุกคู่ไม่ต้องกลับนะทุกคู่ไม่ต้องกลับ ล่างอย่างเดียว
อันนี้คือ อันนี้คือเต็มสูตรเนาะครับเนาะ
เต็มสูตรอันนี้คือเต็มสูตร
เต็มสูตรแล้วก็มีศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้เต็มสูตร
อืมบ่บ่มีแต่สามหนึ่ง
โอ้บ่ครับบ่มีบ่มีแต่สามหนึ่ง
ครับผมมีแต่สามหนึ่ง
เพราะว่า
ครับผม
สามมันดับ ดับหลักสิบเด้สามมันดับหลักสิบตัวนี้
สามดักดอท
สามดับสิบล่าง มันมาได้แต่หน่วยกันมาได้หน่วยคือมาตัวนี้
เมียนครับ
มาสองสามหาสามหกสาม
ครับ
อันซุ่มข้างล่างตัวยังไงซุ่มขัดออกมาบ่ครับนี่ซุ่มขัดออกมาให้เห็นบ่ครับนี่
แมน
เก้าสองเก้าห้าเก้าหก
มันมันสิมีอยู่สิบสี่คู่นะ
สองสามห้าสามหกสาม
สิบสี่คู่งวดที่งวดที่สามสิบสามมันจะมีอย่างสี่งวดที่สามสิบสามจะมีแต่ตนถ้าหนึ่งมาจะมาหน่วยนี่หนึ่งสามบ่มีนี่เก้าไม่มาหน่วย มันมาได้แต่สิบสามสามไม่มาสิบมันเลยมาได้แต่หน่วย
เมียนครับเมียนแล้ว
เอากระคัดออกจากตัวนี้ยกยกมาใส่เป็นตัวนี้
ครับ
เอาว่าท่านได้คัดเน้นหน่อยตัวนะให้ให้ FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นเก่งให้หยัง FC เพิ่น
เจ๋งอยู่ครับ
ให้จังสิเรียกใส่เอา อันนี้ล่างอย่างเดียว
ครับ
ส่วนส่วนบนเก้าก็ดับหน่วยเจ็ดก็ดับดับสิบ
เอาเต็มสูตรบ่ได้เขียนเอาบ่
บน
เขียนเอาแหน่ผัดออกมาให้หงายเงิบเด้อหั้น
ยัง ยังไงครับ
เต็มสูตร
บ่บ่มีเงือก
หึ
พ่อปู่ว่าบ่มีเงินว่าซั่นคัด
มันมีเหงือกปูคัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะ
คัดออกมาคักแล้ว
มาสิวงกลมให้
นั่นเด้เพิ่นก็เน้นหนึ่งหั่นเด้เด่นหนึ่งแต่ว่าเฮาว่างหลักหน่วยซื่อดอก
FC แคปหน้าจอไว้ครับผม อะปูสี่ศูนย์เท่ากับมีเด่นเก้าสองเก้าห้าเก้าหกสองสามห้าสามหกสามอะเด่นล่างอย่างเดียวได้อพี่น้องชมล่างอย่างเดียว
ยังยัง รอโค้งสุดท้ายเนาะเพิ่นค่อยสิวงกลมให้
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับผม
บัดนี้โค้งสุดท้ายปูจะตัดท่อนลงเหลืออยู่สองคู่
มันเหลือแต่วงกลม
เดี๋ยวจะวงกลม
ครับ
อ่าผม
วงกลมกับวงกลมได้นี่ว่ามีวงกลมนอก
ครับผม
บ่ค่ะ
นอกนอกรูปแบบ
ภายในหกคู่เนาะปูเนาะ
แม่น
แต่ว่าปูสิบตัดดอก
วงกลมเน้น
แต่ว่าปูสิวงกลมเน้นให้เท่านั้นเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผม
ปู่คือบ่ชี้ให้ไปเบิ่งอั่นลอตเตอรี่ไว้แหน่ค่ะ
อะค่อยจับตาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เอานี่เอาไปหาเสียงลอตเตอรี่คนละสามใบสี่ใบไว้ก่อนพี่น้องชม
พอดีลอตเตอรี่ก็มาแล้วเนาะ
ก่อนมันจะอ่านนะอ่าลอตเตอรี่ก็มาพอดีวะ
ยังบ่มา
บ่ล่ะมาอยู่ร้านเขาเจ้าพู้นล่ะ
อยู่ร้านเขาจะมาแล้ว
บ่
บ่ได้มานี่
งวกปั๊บ
ว่าพอดีลอตเตอรี่
สิไปจัด53นี่ติ
ครับ
ห้าสามติ
พอเตรียมใบให้แล้วเด้อครับ
อะ
ของแท้
แคปหน้าจอไว้ครับผม ปูให้ตัวหัวเด้อพี่น้องล่างอย่างเดียว ส่วนบนนั่นค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้พี่น้อง
ถ้าหกมากก็หกสาม
ส่วนบนกับบนพร้อมเน้นล่างกันนะ
ครับผม
อืมค่ะเน้นพร้อม
เน้นพร้อมกันเนาะปู
เน้นพร้อมกันบน
กันไหมคะ
อ๋อ
ล่าง
ครับผม
กัน
พอแต้มมักตัวใดมักหาสาม
หลักสิบบนข่อยนี่มันหนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
หนึ่งห้าหก
มันก็สิเหลือสองคู่ทนตัวเนาะ
อาจารย์ตันหนึ่งไป ครับสุดที่ขันมาคือมาหลักสิบ
แมน
เอาไว้เลขชุดนี้พอแต้มมักตัวใดนี่
หาสามหกสามยังมา
หาสามหกสามอ้าวมักบ่คือกัน
หาเก้าตัวหนึ่งตัวกันตัวร่องอีดีของแท้ได้เนี่ยบันในงวดนี้ของบ่ไปบนของงวดนี้ไปล่างคักๆวะ
ตัวของแท้ของงวดนะ
อืม
เส้นใหญ่
ว่ามื้อนึงนี่
เส้นใหญ่ตายเอกเล็ก
กระแท้อยู่แต่ว่ามันไปบนไหมเก้าซี่
เออ เก้าสี่
เออเก้าซี่ไปบน
แท้แต่มันไปบน
ให้ล่างขึ้นบน
ให้ล่างขึ้นบน
วันนี้แท้
งวดนี้ล่างเป็นล่างเลยรบงาม
แยกบนแยกล่างแล้ว
ครับผม เอาไว้โค้งสุดท้ายครับอาจารย์ค่อยตัดให้เนาะครับเนาะโอ้ค่อยจะวงกลมให้
แม่น
ครับ FC รอโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะจะได้หน่อยหางลงอีก
เออไปสิบสี่คูเน้นๆด้วยกัน ครับผม เดินต่อเนื่องดีดี
ครับ
ดีทุกงวดก็สิว่าได้เนาะ
ครับดีเอาสี่ห้าแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
นี่แค่นี้นะครับอาจารย์เนาะ
แมน
ครับ ผมขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในไลน์ครับ
อย่าเดินพร
ครับผม